ครับสวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยเนาะ นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวมาเจอกัน อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ขี่รถไถมานะครับเป็นรถไถเดินตามเนาะ พอดีผมเอายางลองเอายางรถยนต์มาใส่เนาะ นะยางรถยนต์ก็นี่ครับนี่ แล้วก็คลิปนี้จะมาแก้ปัญหาไอ้ยางมันใหญ่ไม่เท่ากันเนาะยางแบบมันสึกไม่เท่ากันเนาะอีกข้างหนึ่งสึกกว่าข้างหนึ่งยังใหญ่กว่าอยู่ ก็วิธีแก้ผมง่ายมากนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนครับว่ายางเป็นเบอร์อะไร ก็ตัวนี้เป็น ไอ้ นี่ครับ265 75 R16 เนาะ75ย้ำว่า75นะปกติส่วนใหญ่มัน75มันจะไม่ค่อยมีเนาะ มันมีอยู่แต่เขาไม่ค่อยใช้กันเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นเบอร์75นะครับส่วนใหญ่มันจะ265 70 16อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้เบอร์75เนาะ75มันก็จะใหญ่กว่าไอ้70ขึ้นมาอยู่เยอะพอสมควรอยู่นะครับแบบ ไปวางเทียบกันนี่ก็สูงกว่ากันประมาณนี้เลยครับ สูงกว่าไอ้เบอร์70เนาะ ตัวนี้มัน75เนาะนี่75นะครับ16ผมไม่รู้นะตัวไหนมันหมายถึงตัวไหนเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้70กับ75นี่75ใหญ่กว่า เนาะ แต่ว่าตัวนี้ผมเป็นยางรถยนต์เก่าเนาะที่ผมถอดออก แต่ผมลองใส่ดูแล้วมันเลี้ยวไปข้างหนึ่งเลยนะครับ เลี้ยวมันจะเลี้ยวไปฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่สมมติว่านี่หัวรถเนาะ ตัวนี้หัวรถเวลาเราวิ่งเนี่ยรถมันจะเลี้ยวออกขวามือนะครับ มันจะเลี้ยวไปขวามือก็แสดงว่ายางฝั่งซ้ายมันใหญ่กว่าเนาะ ถ้ามันเลี้ยวไปซ้ายมือนะครับมันฝืนไปซ้ายมือนี่ ก็แสดงว่ายางฝั่งขวามันใหญ่กว่านะครับ แต่ คลิปนี้ผมมาแก้โดยวิธีนี้เลย นี่เลยครับ ไอ้ <laughs> ก็เป็นวิธีแบบมั่วซั่วนะ ไอ้ ผมจะ ปั่นยางฝั่งนี้ให้มันสึกนะครับเห็นไหมฝั่งนู้นเห็น มันเหลืออยู่หน่อยเดียวเองโอ้โดนท่อ <laughs> มันเหลือหน่อยเดียวเองนะครับนี่แต่ฝั่งนี้ดู นี่มันเหลือเยอะนะครับมันเหลือเยอะ เดี๋ยวผมจะปั่นลงให้มันเท่ากันเนาะ ตอนวิ่งออกมามันฝืนไปฝั่งนู้นไอ้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ แบบจนวิ่งไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปั่นดู เดี๋ยวผมจะลองปั่นดูน่าจะ ใช้ได้เดี๋ยว ผมจะปั่นให้มันสึกแล้วก็เดี๋ยวลองวิ่งดูว่ามันจะตรงไหมวิ่งตรงไหมนะครับ นี่เลยใส่เกียร์หนึ่ง เอาหัว ชนกับตอไม้นะครับ ทรงรถผมก็จัดใหม่ทั้งหมดนะ ให้ดูทรงรถ นี่ครับทรงรถ ก็ว่าจะเอายาง825มาใส่อยู่เดี๋ยวให้มีงบก่อนเนาะเดี๋ยวไปหายางมือสองมาใส่นะครับ เทรลเลอร์ก็ นี่ครับ แบบบ้านๆเลย นะครับ ก็ ทำแบบตามงบเนาะมันไม่สวยหรอกแต่ว่ามัน ก็พอได้อยู่นะครับพอได้ อ่ะ อีกเกียร์หนึ่งเดี๋ยวผมจะปั่นไปแบบนี้ นี่ครับ ผมก็จะปั่นไว้แบบนี้ นี่ครับ เห็นไหมมันก็เป็นสีดำๆขึ้นมา นี่เป็นสีดำเลยเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะปั่นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ดูไปเรื่อยจนกว่ายางมันจะเท่ากันนะ แบบดอกมันเหลือเท่ากันนะครับ ถ้าดอกมันเหลือเท่ากันมันน่าจะวิ่งตรงอยู่เนาะผมคิดว่านะ ปั่นแบบนี้ล่ะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะเพราะว่าไอ้มันชนกับตอไว้อยู่นะครับ <laughs> ปั่นไว้แบบนั้นล่ะ พื้นนี่ผมก็จะเอากบใสทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตัวนี้ผมมาใส่เทียบดูเฉยๆเดี๋ยวผมจะเอากบใสใหม่ทั้งหมดเลยพื้นนี่ก็จะเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ใส่พอใช้ไปก่อนเนาะ ไอ้พวกน็อตเนี่ยยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับทำตามงบไปเรื่อยๆ <laughs> ตัวนี้เป็นไม้อลางนะครับตัวนี้ไม้ประดู่ ตัวนี้ไม้ประดู่ตัวนี้ไม้อลางเหมือนกันเนาะ คล้ายๆกันแต่ว่าสีตัวนี้จะแดงๆกว่าตัวนี้ขาวๆ แต่ทาแลกเกอร์ขึ้น ผมว่าไม้อลางน่าจะสวยนะครับสวยเพราะว่ามันลายมันจะเป็นเส้นนะครับส่วนไม้ประดู่นี่ผมมีไม่เยอะเนาะมีหน่อยเดียวเอง นะครับนี่ ปั่นไปเรื่อยๆ <laughs> ในระหว่างปั่นอยู่เดี๋ยวเรามาดูป่ามัน โอ้หลังจากผมถ่ายวันนั้นเนาะไอ้ มันไม่ค่อยต่อยอดเท่าไหร่มาดูวันนี้ดิครับ คนละเรื่องเลย ดูดิครับดูยอดมัน ดูครับโอ้สุดยอด นะครับแต่ว่าหัวไม่ใหญ่เนาะ นะมันงามแต่ต้นนะครับปีนี้แต่ว่าหัวไม่ค่อยมี <laughs> ก็ว่ากันไปครับได้เท่าไหร่ก็ว่าไปตามนั้นล่ะนะครับ นี่ทรงรถผม ก็เริ่มคัสซียังไม่ได้เลย <laughs> หาเงินซื้อคัสซีใหม่ยังไม่ได้อยู่ครับก็จะยัดตรงกลาง2เส้นเนาะเหมือนที่เขาทำน่ะแหละแล้วก็คอลากใหม่นะครับ นะคอลากใหม่มาใส่ครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆแบบ ตามงบเนาะ <laughs> ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ ตัวนี้เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองปั่นได้อยู่แต่ว่าต้องเร่งแรงเนาะแล้วมันหมุนเร็วนะครับ มันหมุนเร็วเร็วเกิน มันออกเร็วอยู่นะเห็นไหมมันออกมาเร็วอยู่ ทรายดำอยู่ กระทะผมก็ ฉีกหมดแล้ว ใช้งานโหดเกิน นี่ครับ ตัวนี้ก็ เอายาง825ก็โตกว่านี้ไปประมาณเท่านี้มั้ง นิ้วมือ ประมาณนิ้วมือนี่ ก็ใหญ่ๆกว่านี้ไปประมาณนิ้วไอ้นี่ครับ ก็ใหญ่กว่านี้อยู่ตัวนี้เล็กกว่ายาง825อยู่เนาะ นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์เขาดูกันยังไงอะไรนะครับแต่ ตัวนี้เป็นยางรถยนต์เนาะ นะครับยาง6ล้อมันน่าจะไปอีกแบบหนึ่ง นะครับหรือยังไง อ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมปั่นเสร็จเนาะ แล้วไปลองวิ่งดูว่ามันจะตรงไหมนะครับไปกันเลย อ่ะ โอเคครับก็ผม ปั่นอยู่ที่ เถียงนานู่นครับไกลๆนู่น แล้วก็มาปั่นที่คันนาตรงนี้นะครับก็ตอนนี้มันใกล้เคียงกันแล้ว อ่ะ เห็นไหม ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นี่ครับลายมันเหลืออยู่ ใกล้เคียงกันนะแต่ยังมากอยู่ฝั่งนี้ยังมากกว่าหน่อยนึงอยู่แต่ว่าก็ ตัวนี้ฝั่งนี้มันน้อยแล้วแต่ข้างในมันเยอะนี่ครับนี่มันยางมันกินไม่เสมอ ก็ มันเริ่มวิ่งตรงขึ้นมาหน่อยนะแต่เมื่อเช้านี่ตอนผมวิ่งออกมานี่ มันผลักเลยนะครับรถแบบมันจะเลี้ยวแบบเราเอาขาดันไว้ยังแทบไม่อยู่เลยมันจะเลี้ยวแบบไปขวามืออย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดู ตอนนี้ แต่ มันยังไม่ตรงเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันก็พอได้อยู่ พอวิ่งได้เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ ใช้ได้ครับ แล้วเราก็ปล่อยลมยางช่วยด้วยนะครับเอา ฝั่งที่ ล้อมันหนากว่านี่ให้อ่อนๆไว้เนาะ ส่วนฝั่งที่ดอก มันหมดมากกว่านี่ให้มัน พยายามสูบลมให้มันตึงไว้นะครับมันจะช่วยได้นะครับช่วยผลักให้มาฝั่งซ้ายได้เดี๋ยวลองดู เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะปล่อยไปเลยเนาะ อ่ะ นี่ครับปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวดูมันจะเป๋ออกไหม เฮ้ยพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เห็นไหม นี่วิ่งตรงแล้วครับนี่แต่ว่ายังโอ้ไปอยู่นิดนึงเห็นไหม นี่เริ่มเฉียงไปแล้วนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเนาะ เอาพอ เอ้ย อ่ะ โอเคครับ ก็ ถือว่า ไม่แรงเท่าเมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าที่ผมขี่มานี่โอ้มาแทบไม่ได้เกือบมาไม่ถึงนานะครับเพราะว่า รถน่ะมันผลักไปฝั่งขวามือเลยเพราะว่าดอกมันเหลือเยอะมากนะครับฝั่งแบบว่า ยังไงตั้งแต่มันอยู่ใส่รถกระบะนี่ผมไม่เคยกลับล้อเนาะ ไอ้กลับล้อความหมายว่ากลับล้อนี่ก็คือเอาปกติรถกระบะเขาจะ ไอ้วิ่งไปสักพักเนี่ยเขาให้เอาล้อหลังไปไว้ล้อหน้าแล้วเอาล้อหน้ามาไว้ล้อหลังใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่ได้สลับเลย คือใช้แบบยางมันเลยกินไม่เท่ากันเนาะ คราวนี้ล้อหลังมันหมดก่อนนะครับ แต่ล้อหน้านี่จะหมดที่หลัง แต่ลักษณะล้อของล้อหน้านี่มันจะเป็นโค้งๆเนาะมันจะกินข้างๆดอกนะครับ แต่ว่าล้อหลังนี่มันจะกินแบบเสมออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ล้อหลังจะหมดก่อนนะครับ มันก็เลยตัวนี้ ฝั่งนู้นเป็นล้อหน้าครับ เฮ้ยฝั่งนู้นเป็นล้อหลังเนอะฝั่งนู้นเป็นล้อหลังฝั่งนี้เป็นล้อหน้าเห็นไหม ฝั่งนี้มันโค้งๆนี่เห็นไหมครับโค้งๆแล้วมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมเห็นไหม ฝั่งนี้โค้ง <laughs> นี่ครับก็ปั่นไปเรื่อยๆเนาะ ปั่นไปเรื่อยมันมี4ล้อแล้วครับอีก2ล้อ ผมเอาลงบ่อน้ำเนาะบ่อน้ำไปแล้วผมขี้เกียจเอาขึ้นมา ผมก็เลยเอา สลับข้างกันเลยนะครับนึกว่ามันจะวิ่งตรงเนาะแต่ปรากฏว่ามันวิ่งเฉไปข้างขวา ก็ไม่เป็นไร ผมมาปั่นเอาเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวเห็นไหมมันเริ่มวิ่งตรงแล้วนะครับเริ่มวิ่งตรงแล้ว นี่ครับก็ ใครที่ไปซื้อยางเขา แล้วมันวิ่งไม่ตรงเนาะแบบยางใหญ่ไม่เท่ากันเนี่ยลองทำแบบวิธีผมนะ ก็ใช้เวลาปั่นหมดน้ำมันเป็นลิตรเลยนะครับแบบปั่นจนเหม็นไหม้นะครับปั่นจนเหม็นไหม้ ก็เป็นวิธีแบบ <laughs> ใครเขาไม่ทำกันเนาะ <laughs> อ่ะ โอเคครับก็ นี่ครับทรงรถก็จะประมาณนี้ บางคนอย่างทุเรศเลย <laughs> นี่ครับก็ล้อมันใหญ่พอสมควรอยู่นะไอ้ยางเบอร์นี้นะครับใหญ่เกือบเท่า825เลยนะครับเกือบ ยาง825จะใหญ่กว่าไปประมาณนี้ครับประมาณ6เซน7เซนนะครับประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงอยู่เห็นไหมมองดูกับกระทะนี่พอ ใกล้เคียงอยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยหายาง อะไรล่ะ ยาง6ล้อมาใส่เนาะ นะครับก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับนี่เพราะว่ายางเดิมมันวิ่งไม่ได้เลยเพราะว่าดอกมันหายหมด ไอ้มันหายไม่ได้หายทั้งหมดนะครับมันหายแบบเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วเวลาเราวิ่งนี่ มันกระโดดนะครับมันกระโดด ผมก็เลยต้องเปลี่ยน ยางนี้ใส่วิ่งไปก่อนเนาะ อ่ะเพียบขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิป นะครับเทรลเลอร์ผมก็ไม่ยาวเท่าไหร่เนาะนี่ จะให้ดูเทรลเลอร์ด้วย ก็2เมตร90นะครับถ้ารวมที่นั่งด้วยก็ประมาณ3เมตร30นะครับ3เมตร30นะครับก็จากที่นั่งมาหาท้ายเลย3เมตร30นะครับประมาณนั้นละ คือไม่เอายาวมากเพราะว่าแถวบ้านผมก็ซอยไม่ใหญ่นะครับก็วิ่งลำบากนิดนึง นะครับอ่ะ ไอคลิปนี้เป็นชื่อว่ายังไงดี ไอวิธีแก้ ซื้อล้อมือสองมาใส่แล้ววิ่งไม่ตรงเนาะดอกไม่เท่ากันวิธีแก้เอาแบบนั้นดีกว่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ